ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับโควิด -19 ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาได้ปรับในการฉีดวัคซีนนะครับเป็นเข็มที่1แอสตร้าเซเนกาเข็มที่2เป็นไฟเซอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ลงทะเบียน ทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของเรานะครับที่มีอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับว่าเส้นทางที่จะไปฉีดวัคซีนนั้น อยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ ครับเราเข้าไปด้านในนะครับด้านล่างนะครับเราก็จะเห็นป้ายบอกว่าทางไปฉีดวัคซีนนะครับ เขาก็จะมีป้ายมีลูกศรชี้บอกเราเป็นระยะระยะทางนะครับ อยู่ด้านล่างนี้โอ้โห ห้องกว้างมากเลยนะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นจุด เชื่อมต่อ รถไฟนะครับหลายๆสายเลยนะครับหลายๆสี นี่ครับ ป้ายเขาก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้เดินทางไปถึง สถานที่ที่ฉีดวัคซีนนะครับ ที่อยู่ในบริเวณด้านล่างนี้กว้างมากเลยนะครับเป็นสถานีกลางบางซื่อ เป็นจุดที่สถานี รถไฟนะครับเป็นจุดที่รถไฟมารวมตัวกันตรงนี้นะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังหลายๆสายหลายๆสีได้เลยนะครับ อันนี้ครับป้ายเขาก็จะให้เราเดินไป เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปถึง จุดเส้นทางที่จะเข้าไป ด้านในนะครับที่เขา บริเวณที่เขาฉีดวัคซีนนะครับ ของโควิด -19 นี่ครับตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมนะครับที่เดิน ทางมารับการฉีดวัคซีนนะครับเข็มที่1ที่เป็นแอสตร้าเซเนกานะครับ ไม่ว่าจะเดินทางมาโดยรถไฟนะครับ หลายๆสี หรือ จะเดินทางมาด้วย รถ บัสนะครับที่เขามีไว้บริการ รับ ประชาชนนะครับที่จะเดินทางมาที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับที่จะฉีดวัคซีนนะครับ นี่ครับก็จะมีป้ายบอกทุกระยะระยะนะครับว่าจุดฉีดวัคซีนนะครับ ก็มีลูกศรชี้ให้เราเดินทางไปนะครับ เราก็เดินตามลูกศรไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงจุด นี้นะครับก็จะมีป้ายใหญ่บอกไว้นะครับว่า ผู้ใหญ่นะครับที่จะมารับการฉีดวัคซีนนะครับเข็ม1 2และ3นะครับ ให้เข้าประตู 1 2 3 4 นะครับ ส่วนเด็ก นะครับที่จะมารับการฉีดไฟเซอร์นะครับให้เข้าประตูที่ 1 เริ่มฉีดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับ นี่ครับ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลาง บางซื่อนะครับ นี่เป็นวาระแห่งชาตินะครับของรัฐบาล ผมว่าวันนี้ประชาชนคงจะเดินทางมารับการฉีดวัคซีนตามที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะมารับการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 นะครับเข็ม 1 แอสตราเซเนกานะครับ โอ้โหบริเวณ สถานีกลางบางซื่อนี่ใหญ่มากเลยนะครับ หลายๆชั้นกว้างขวาง โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ใหญ่จริงๆเลย สมกับเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านหน้านะครับ ด้านนี้นี่ครับจะเห็นว่า ประชาชนที่มานะครับ เขาก็ อาจจะประกาศนะครับให้เราเดินทางมาทางนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตามจุด ต่างๆที่เขาได้กำหนดไว้นะครับ ตรงทางเข้านะครับเขาก็ อาจจะให้เราเดินทางเข้าแล้วก็จะมีใบ ยินยอมนะครับนี่ครับมีใบตัวนี้เพื่อให้เราได้อ่านแล้วก็ได้เขียนเพื่อที่จะยินยอมในการ ฉีดวัคซีน 19 โควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกชื่อ อายุนะครับ กรอกชื่ออายุ น้ำหนัก เสร็จแล้วเขาก็จะมีสอบถาม 1 2 3 4 5 ข้อนะครับ ว่าเราได้เคยได้รับการฉีดวัคซีนมาไหมนะครับมันก็จะมีช่องให้เราติ๊กว่าใช่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช่เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับแล้วก็เซ็นชื่อของเราแล้วก็ลงวันที่ เสร็จแล้วมันก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะครับว่า เราต้องการอยากจะฉีด ใส่แขนไหนแขนซ้ายหรือแขนขวานะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปนะครับ แต่ว่าอีกช่องหนึ่งส่วนที่เป็นเวลานั้น ว่าเราฉีดเวลาไหนอันนี้คุณหมอนะครับที่เป็นคนฉีดให้เราจะเป็นคนลงเวลาให้ แล้วก็จะมีเวลาในการ เราเฝ้าสังเกตอาการนะครับเฝ้าดูสังเกตอาการ ก็จะมีเวลาที่ว่าครบ30 นาทีเวลาเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะกำหนดให้เราเลย หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับ รอไม่นานนะครับพอเข้าไปด้านในเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่ จะขอดูบัตรประชาชนเรานะครับ กับใบสีเขียวที่ยืนยัน ว่าเรายืนยันขอรับการฉีดวัคซีนนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ ตรวจสอบดูว่าเราได้ลงทะเบียนถูกต้องไหมแล้วเขาก็จะปริ้นใบ เขาเรียกว่าใบนำทางกับใบนัดนะครับปริ้นรายละเอียดชื่อเราแล้วก็ฉีดเข็มหนึ่ง วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเราได้ใบนำทางหรือว่าใบนัดนี้นะครับ เราก็จะเดินทางมา ฉีดวัคซีนเลยครับ กับ คุณหมอนะครับ คือตรงไหนก็ได้นะครับที่ว่างๆนั่งแถว วันนี้ที่ผมไปนะครับไม่ได้รอนานเลยพอเดินไป ถึงคุณหมอนะครับก็คุณหมอก็ฉีดเสร็จผมก็ เข้าไปนั่งฉีดต่อได้เลยไม่ได้รอนานนะครับแล้วก็ฉีดแป๊บเดียว สะดวกสบายมากเลยครับที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับที่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน โควิด -19 ในครั้งนี้นะครับที่ปรับสูตรใหม่นะครับที่เป็น สูตรหนึ่ง เข็มแรกนะครับเป็นแอสตร้าเซเนกานะครับเข็มที่2เป็นไฟเซอร์นะครับ ที่ระยะห่างในการฉีดเข็ม1กับเข็ม2ระยะ 28 วันนะครับระยะห่าง นี่ครับ ผมก็ให้ฉีดว่าเข็มซ้ายนะครับ ผมก็ให้คุณหมอฉีดให้ นี่ครับ คุณหมอยกนิ้วให้ว่าโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมก็บอกคุณหมอนะครับว่าผมได้ ถ่ายทำ เพื่อที่จะชวน พี่น้องประชาชนนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมว่า ตอนนี้น่าจะมาฉีดได้แล้วนะครับเพื่อที่เราจะได้เศรษฐกิจหรือว่าจะได้ทำการค้าขาย แล้วก็จะได้ทำ กิจวัตรประจำวันได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับหรือว่าใครที่ฉีดเข็ม1เข็ม2แล้วนะครับที่จะ booster ก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็มาฉีด booster เข็ม3ได้เลยนะครับ เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่ เราจะลดการระบาดของโควิด -19 ยิ่งปัจจุบันนี้เป็นสายพันธุ์เดลต้า ยิ่งกระจายได้เร็วมากเลยนะครับ นี่ครับบริเวณนี่โหกว้างมากนะครับเดินแบบ นั่งสบายๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำ ดูเพลินเลยนะครับแล้วก็ไม่นานครับระยะเวลาที่ผมเข้ามาแล้วก็นั่ง รอในการฉีดยานั้นนะครับฉีดวัคซีนนั้นนะครับ ผมว่าผมใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาที่จุดหนึ่งนะครับจุด 4จุด 4ก็มีอยู่หลายด้านนะครับเพื่อที่จะเป็นจุด ในการนั่งรอ ดูอาการนะครับว่าเรามีอาการอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ ถ้าเรามีอาการเกิดขึ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ เสร็จแล้วถัดไปนั้นจะมีห้องพยาบาลอยู่นะครับ มีห้องอยู่ ผมว่าโหจัดการบริหารได้อย่างดีเลยนะครับ อย่างนี้ ผมว่าสะดวกสบายมากการเดินทางมา ผมเดินทางมาก็ใช้รถไฟฟ้านะครับ สายสีแดง ซึ่งมาจากดอนเมือง ผมว่าใช้ระยะทางมาก็ ใช้เวลาไม่ถึงประมาณ 15 นาทีครับ โอ้โหสะดวกสบายมากจริงๆเลย ไม่ต้องขับรถมาเองนะครับ ตอนนี้ รถไฟสายสีแดงนะครับ ก็เปิดให้บริการฟรีอยู่นะครับสำหรับประชาชน ที่ จะเดินทาง มาที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เพื่อที่จะมารับการฉีดวัคซีน โควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ นี่ครับที่ ประชาชนนะครับที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็มานั่งรอเพื่อที่จะดูอาการ ใน ระยะเวลา 30 นาทีนะครับ เขาก็จะนั่งก็ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีใครนะครับที่มีอาการผิดปกตินะครับ
ด้วยนะ ของด้านนี้ได้เลยจ้ะนี่เลยค่ะ มีอาการอะไรไหมคะ ชานิดๆใช่ไหมชายังไงเอ่ยโทษนะ เจ็บไหม เจ็บไหม อ๋อนั่นแหละถ้ายังรู้สึกอยู่แสดงว่ายังปกตินะ
ใช่
คือบางคนจะชาคือ
เหรอ
ชาไปเลยไงคะ
อ๋อ ช้าไม่ถึงช้าไปเลย
ฉีดเข็ม2วันที่9นะจ๊ะ ถ้าเกิด3วันมันไม่ดีหรือว่า2ชั่วโมงมันลามอ่ะไปหาหมอได้เลยนะ
อืม
มีอาการอะไรไหมคะ
อ่า ไม่มีมันยังไม่มีอะไรอะ
ยังไม่มีเนาะ โอเค
ถึงนิดนิดแค่นั้นเอง
ถ้าตึงๆหน่อยก็ทานยาพาราได้เลยนะคะ
อ๋อ ครับในจุดที่ 4 นี้จะมีหลายๆด้านเลยนะครับ ที่นั่งรอฟังอาการ ก็จะมีจุดหนึ่งนะครับ ที่มีดนตรีให้เราได้นั่งฟังเพลินๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนั่งอย่างไหนนะครับ จะนั่งฟังดนตรีเราก็เลือกนั่งนะครับ เก้าอี้ยังว่างโหเยอะแยะเลยนะครับ เยอะมากเลย ขนาดว่าประชาชน เลือกลงทะเบียนทางโทรศัพท์เครือข่ายโทรศัพท์มือถือมานะครับ ผมว่าในการบริหารจัดการในการฉีดนี่เร็วมากไม่ได้มาแออัดนะครับ มาแล้วก็ไหลโฟตลอดเลยนะครับ ในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับสะดวกสบายมากเลยนะครับ เขาก็จะมีป้ายให้เราถ่ายภาพเก็บไว้ เป็นที่ระลึกนะครับว่า เราได้มา เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วนะครับเขาจะมีป้ายบอกว่าฉีดแล้วนะครับนี่ครับ ฉีดแล้วนะ พร้อมกับ ใบนำทางหรือว่าใบนัดนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ